สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ lab สอง Switch Layer สาม กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเริ่มจากการตั้ง ไอ พี ให้เว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อนค่ะ ไปที่ Service นะคะ Edit เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น เอ บี ซี นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เรียบร้อยแล้วไปที่ ดี เอช ซี พี Server ไอ พี Switch ดี เอช ซี พี เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นหนึ่งกับแปดตรงนี้เป็นห้าสิบเอ็ดกด save ค่ะ ก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น บี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง บี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง บี สอง เอฟ หนึ่ง เป็นสองหนึ่ง บี สอง เอฟ สอง สองสอง บี สาม เอฟ หนึ่ง เป็นสามหนึ่ง S ไทย บี สาม เอฟ สอง เสร็จแล้วนะคะก็กด on ต่อไปจะทำ ดี เอ็น เอส Server ไปที่เซิร์ฟเวอร์ D N S ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ซี ดอท คอม เอ บี ซี ดอท คอม จะกด on นะคะ ก็จะมาเช็คกัน พี ซี เครื่องนี้ D H C P ก็ลองเข้าเว็บเบราว์เซอร์ เอ บี ซี ดอท คอม เรียบร้อยนะคะ ปิงดู มีการตอบกลับนะคะ ต่อไปเราจะไปทำที่ Multi Layer Switch C L I Enter Enable Config Terminal No Logging Console จะได้ไม่มีข้อความมารบกวนนะคะ ไอ พี Routing In V LAN หนึ่งส่วนสอง ไอ พี เอ ดี ดี อาร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบสองจุดหนึ่ง subnet mask เป็นสองห้าห้าสามชุด In C หนึ่ง Switch port S W I T C H port mode access S S V LAN หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง G หนึ่งทับศูนย์ทับสาม Switch port หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เป็น หนึ่ง หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยน subnet mask เป็น สองห้าสอง in G หนึ่ง ทับศูนย์ทับสอง Switchport mode เก้าศูนย์หนึ่ง อันสุดท้ายจะเป็น เก้าศูนย์สาม นะคะ เก้าศูนย์สาม ก็จะเป็นตรงนี้ เก้าสาม in G หนึ่งทับศูนย์ทับหนึ่ง switch เก้าศูนย์สาม เรียบร้อยนะคะ ก็จะเลือกขากั้น in วีแลน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอ พี helper หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบสองจุดเจ็ด Router สิบ เป็น Network หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบสองจุดศูนย์ สิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบสาม นะคะ Ctrl C Save W R เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะทำเครื่องนี้กันต่อเลย C L I E N config terminal no logging console I P routing in เก้าศูนย์หนึ่ง I P A D D R หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าหนึ่งจุดสอง สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าสอง in C หนึ่งทับศูนย์ทับหนึ่ง S W I T C H switchport mode S A C C E S S Switchport access V LAN เก้าศูนย์หนึ่ง อีกอันนึงก็จะเป็น เก้าศูนย์สอง นะคะ เก้าศูนย์สอง เป็น เก้าสองจุดหนึ่ง เก้าสองจุดหนึ่ง in C หนึ่งทับศูนย์ทับสองเสร็จแล้วก็จะมาทำด้านนี้นะคะ ตรงตัวนี้ In V LAN สองศูนย์สอง เป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่ง จุดศูนย์ G หนึ่งทับศูนย์สาม Switchport Mode สองศูนย์สอง อันสุดท้ายจะเป็น in วี แลน สองศูนย์หนึ่ง G หนึ่งทับศูนย์ทับสี่ In Switchport Mode สองศูนย์หนึ่ง In วี แลน เลือกค่ะ สองศูนย์หนึ่ง รับสองศูนย์สองก่อนละกัน ไอ พี Helper หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบสองจุดเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง Router with Network Network หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองสองจุดศูนย์ สองหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่ง Control C Save W R อันสุดท้ายนะคะ เย้ E N Enable Config Config terminal No No logging Console I P routing Routing ฮึบ In V LAN เก้าศูนย์สาม ใช่แล้ว เก้าศูนย์สาม I P A D D R เก้าสามจุดสอง สองห้าห้าจุดสองห้าห้า สองห้าห้าจุด สองห้าสอง Subnet mask ฮึบ In C หนึ่งทับศูนย์ทับหนึ่ง Switch Switch port mode A C C E S S V LAN เก้าศูนย์สาม In V LAN เก้าศูนย์สอง I P address เป็น เก้าสองจุดสอง In C หนึ่งทับศูนย์ทับสอง Switch port mode สองอันสุดท้ายค่ะเป็น สามศูนย์สอง โอ๊ยลืม V LAN I P address เป็น สามสิบสอง เป็นข้างหลังสุดเป็นศูนย์ int c หนึ่งทับศูนย์ทับสี่ สามศูนย์สอง อันสุดท้ายนะคะจะเป็น VLAN อันสุดท้ายสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งจะเป็นหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสามหนึ่งจุดหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง สี่ G หนึ่ง int G หนึ่งทับศูนย์ทับสาม Switch เราจะทำสามสิบสองไหมนะคะ มันจะทำผิดนิดนึง สามศูนย์สอง ไอ พี address ไอ พี address ตรงนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดสามสิบสองจุดหนึ่ง int C หนึ่งทับศูนย์ทับสี่ Switch mode access สามศูนย์สอง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเลือกค่ะ เตอร์ขา สามศูนย์หนึ่ง ไอ พี H E L P helper เก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสิบสองจุดเจ็ด ก็ เตอร์ค่ะ สามศูนย์สอง router R I P Network จุดเก้าสองจุดศูนย์ เก้าสาม สามหนึ่ง สามสอง คอนซีเซฟได้เลยจุ๊บ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาลองปิงนะคะ ลองปิงดู ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ซี ดอท คอม ดับเบิลยู เราลืม ไอ พี ค่ะ ลืมลืมลืม อ๋อได้แล้วค่ะ ก็ไปทำไมกัน อันนี้ได้แล้วนะคะ ก็จะลอง ปิงดู อันนี้มีการตอบกลับนะคะ ก็จะมาลองทำเครื่องนี้กัน ไอ พี โอเค ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ซี ดอท คอม เรียบร้อยค่ะ ลองปิง มีการตอบกลับนะคะ ก็มาเครื่องนี้กัน เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์เรียบร้อยค่ะ ลอง ping ดู มีการตอบกลับค่ะ ต่อมาเครื่องนี้ ไอ พี เว็บเบราว์เซอร์ dot com ping abc dot com สองเครื่องสุดท้าย ไอ พี เรียบร้อยค่ะ ping มีการตอบกลับนะคะ เครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ เว็บเบราว์เซอร์ abc dot com เรียบร้อย ping ก็ทุกเครื่อง ping ได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ